นอกจากนี้นางยังเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ดูขัดหูขัดตาตั้งแต่เด็ก พอนึกภาพว่าต้องอยู่กับสามีทุกวันไปจนแก่เฒ่า แน่นอนว่าต้องเลือกคนที่ดูดีที่สุดไว้ก่อน เมื่อวันนั้นฮ่องเต้ผู้เป็นลุงได้ยินคำตอบเข้า ถึงกับหัวเราะออกมาดังๆแล้วกล่าวว่าข้าเคยได้ยินว่าบุตรชายคนที่5ของท่านอัครมหาเสนาบดีสกุลสวี รูปงามดั่งกล้วยไม้หยกเขายังคลั่งไคล้งานศิลป์แถมยังชื่นชอบลายเส้นของเจ้าพ่อของเจ้าเสียด้วย คิดว่าไม่น่าจะปฏิเสธการเป็นเขยของเจ้าแน่นอน แต่พ่อของนางกลับว่าข้าเคยพบเด็กคนนั้นแล้วเสียดายติดกลิ่นอายคุณชายเจ้าสำราญแบบท่านสวีมาอยู่สองส่วน ข้าว่าดูยังไงก็ไม่เหมาะกับม่อเอ๋อของข้า ลูกสาวข้าชอบต่อสู้ยิงธนูเล่นหมัดมวยกับพวกพี่ชาย ข้าว่าลูกชายคนสุดท้องของแม่ทัพจู้น่าจะเหมาะกว่า ข้าเคยเจอเด็กคนนั้นแล้ว รูปร่างหน้าตาก็ไม่เลวกล้าหาญและองอาจดี พูดจบก็เว้นช่วงแล้วเสริมว่า น่าเสียดาย นางดันแซ่จู้ข้าค่อนข้างไม่ชอบ ฮ่องเต้ไม่ได้ถือสาเลยแม้แต่น้อย กลับขบคิดเล็กน้อยแล้วเสนออีก งั้นเจ้าว่าดังเปิ่นจู้งานนี้เงียบไปเลยดีไหม จอหงวนปีนี้รูปร่างหน้าตาธรรมดาเกินไป รองจอหงวนก็อายุมากไปแล้วส่วนตำแหน่งถันวาอันดับ3อย่างน้อยก็ยังดูหน้าตาพอรับได้ พ่อของนางส่ายหน้าแล้วตอบกลับอย่างมั่นใจ แค่พอรับได้ยังไงก็คู่ควรกับม่อเอ๋อของข้าไม่ได้ ฮ่องเต้ถึงกับพูดไม่ออก ก่อนจะชี้หน้าพ่อของนางแล้วยิ้มอย่างจนใจ เจ้านี่มันพูดมาก็มีเหตุผลอยู่หรอก แต่พ่อของนางไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองล่วงเกินเบื้องสูงเลย กลับยืนยันหนักแน่นข้าย่อมมีเหตุผล ถ้าหากแค่จะเลือกคนที่พอดูได้ก็ไม่จำเป็นต้องให้ฝ่าบาททรงลงมายุ่งเองหรอก ข้าเลือกให้เองได้ จากนั้นยังกล้าพูดอีกว่า พูดถึงแล้วข้าเพิ่งนึกออก องค์ชายรองแห่งซีฉีก็ได้ชื่อว่าเป็นบุรุษรูปงามอันดับหนึ่งของซีฉี หากเขายินดีแต่งเข้ามาเป็นเขยเมืองเราก็อาจพอพิจารณาได้ วันนั้นทั้งฮ่องเต้และพ่อของนาง ต่างก็ผลัดกันเอ่ยชื่อหนุ่มน้อยหน้าตาดีจากทั่วเมืองหลวง จนเธอที่นั่งเอนตัวอยู่ตรงระเบียงศาลา เกือบจะเคลิ้มหลับเพราะแสงแดดอบอุ่น ใจหนึ่งก็ทึ่งไม่ได้ฮ่องเต้วันวันมีเรื่องต้องดูแลตั้งเท่าไหร่ ยังจำชื่อพวกคุณชายบ้านใหญ่บ้านโตได้เป็นสิบสิบคนอีกนะ และหลังจากนั้นไม่นาน ภาพเหมือนของบรรดาหนุ่มๆที่พูดถึงวันนั้น ก็ถูกส่งเข้ามาในจวนอ๋อง ได้ยินว่าแม้แต่ภาพวาดขององค์ชายรองแห่งซีฉีที่เลื่องชื่อเรื่องรูปงาม ก็ถูกแนบมาด้วย น่าเสียดายที่ภาพเหล่านั้นเพิ่งส่งถึงจวนไม่นาน กบฏก็เข้ามาถึงหน้ากำแพงเมืองหลวงแล้ว เธอเลยไม่เหลืออารมณ์จะมานั่งเลือกสามีจากภาพอีกต่อไป จากนั้นโลกก็พลิกคว่ำฟ้าดินก็กลับตาลปัตรแต่ในตอนนี้ที่โลกเปลี่ยนไปแล้ว จู่ๆสนอมอเอ๋อก็เกิดความคิดขึ้นมาในหัวว่า ถ้าในโลกนี้จะต้องเลือกเขยเมืองอีกครั้งแล้วก็ควรจะเลือกแบบไหนดีนะ ข้อแรกที่ต้องมีก็คือต้องหล่อ ไม่ว่าโลกไหนๆถ้าคนคนหนึ่งจะต้องอยู่กับเธอทุกวันไปจนแก่เฒ่าร่วมหลายสิบปี หน้าตาดีดูแล้วสบายตาย่อมสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนข้อที่2สนอมอเอ๋อย้อนนึกถึงคำพูดของเหล่าป้าๆเวลาคุยกันเรื่องหาคู่ เช่น บ้านมีที่อยู่อาศัยไหมฐานะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นคนเมืองก็ต้องมีงานมั่นคง หน้าตาในสังคมดี ถ้าเป็นชาวชนบทก็ต้องมีแต้มแรงงานมากพอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ สรุปแล้วก็คือมีฐานะทางเศรษฐกิจที่มั่นคง และนั่นก็น่าจะเป็นข้อที่2ที่เธอต้องการ อย่างไรก็ตาม เมื่อคิดถึงสถานะของตัวเอง และนึกถึงห้องสมบัติปริศนาที่พาเธอมายังโลกนี้ สนอมอเอ๋อก็พลันรู้สึกว่า บางทีเธอควรเลือกเดินในทางตรงข้าม ควรเลือกคู่ครองที่ฐานะยากจนที่สุด ยิ่งจนยิ่งดีเสียด้วยซ้ำ ในโลกใบนี้คนจนก็ใช่ว่าจะอยู่สุขสบาย แต่พวกเขากลับใช้ชีวิตอย่างสงบเรียบง่าย ตรงข้ามกับบรรดาผู้เคยร่ำรวยมหาศาล ที่พอสิ้นยุคกลับต้องดิ้นรนอย่างน่าสงสาร อย่างหลินไคเฉิง เล่ากันว่าที่ดินแถวหมู่บ้านอย่างหลิว แม้แต่เขตหมู่บ้านต้นสนที่อยู่ถัดออกไป ก็เคยเป็นสมบัติของบ้านเขา บรรพบุรุษของชาวบ้านหลายคน ล้วนเคยเป็นเพียงผู้เช่าที่ดินของพวกหลิน แต่ตอนนี้บ้านเขาก็เหลือแค่แม่ลูกสอง เด็กหนุ่มผอมแห้งแรงน้อย กลับต้องทำงานหนักที่สุดในทั้งหมู่บ้าน ดังนั้นแล้ว ยากจนเสียหน่อยก็ดี คนจนไม่เตะตาใครนัก ว่าแล้วสายตาของสนอม่อเอ๋อ ก็มองไปยังชายหนุ่มที่กำลังแบกถังน้ำ เดินหายเข้าไปในโรงครัวของบ้านเธอ ฟู่หมิงเจ๋อ หัวใจของเธอกระตุกวูบ ถ้าว่ากันตามเงื่อนไข หน้าตาดีฐานะยากจน ดูไปดูมา ฟู่จื่อชิงก็ดูตรงตามเงื่อนไขนี้ไม่น้อยเลยนะ ทันทีที่ความคิดนั้นแอวบขึ้นมาสนอม่อเอ๋อกอดไม่ได้ที่จะหลุดยิ้ม เพิ่งพูดว่าจะให้เขายืมเงิน เธอกลับมาคิดเรื่องจะจับเขาเป็นเขยแล้วเนี่ยนะ ไม่ไหวๆหน้าไม่ด้านขนาดนั้นหรอก แถมบ้านเธอก็จะรับลูกเขยเข้าบ้าน ดูจากท่าทีของฟู่จื่อชิงแล้ว ก็คงไม่ใช่คนที่จะยอมแต่งเข้าเรือนฝ่ายหญิงง่ายๆนัก เธอสลัดความคิดในหัวทิ้ง เร่งล้างผักให้เสร็จแล้วอุ้มกระมังเคลือบเดินกลับ ระหว่างทางเธอก็เจอเขาอีกครั้ง กำลังแบกถังจะไปตักน้ำอีกรอบ เธอรีบบอกว่า ฟูจื่อชิงน้ำในโอ่งฉันยกเองก็ได้นะ เขามองเธอแล้วย้ำยิ้ม ฉันแอบขี้เกียจโดยอ้างว่าตักน้ำต่างหากสนอม่อเอ๋อตาเจ้าเล่ห์นี่เอาเรื่องที่เธอแซวไปคืนทันที เธอไม่ต่อความ ไหนๆวันนี้เฉินต้าเหนียงกับพี่สะใภ้ซินเมยก็กลับบ้าน เธอเลยต้องทำหลายอย่างเอง มีคนช่วยยกน้ำก็สบายขึ้นเยอะ วันนี้มีคนมาช่วยงานเพิ่มอีก5คน และเป็นมื้อแรกที่พวกเขาจะกินข้าวที่นี่ สนอม่อเอ๋อเลยอยากทำกับข้าวให้พิเศษหน่อย เนื้อกระต่ายที่ล่าได้ก่อนหน้า2 วันก็หมดไปแล้ว ตอนนี้ของที่พอเป็นกับข้าวได้ก็เหลือแค่หมูแห้ง แต่เหลือไม่มาก แถมยังเหมือนของว่างมากกว่าจะเอามาทำเป็นกับข้าวก็ไม่ค่อยเข้าท่า เธอมองดูท้องฟ้า ยังเช้าอยู่ดี หรือว่าจะลองขึ้นเขาอีกสักรอบดี คิดได้ดังนั้นก็เดินเข้าไปหยิบตะกร้าไม้ไผ่ กับคันธนูเล็กที่เธอทำไว้ก่อนหน้านี้ ตั้งใจจะเดินขึ้นเขาหลังบ้านอีกครั้ง ถ้าไม่เจออะไรก็จะลองไปดูในลำธารแถวๆนั้น ว่าอาจจะพอหาปลาได้บ้าง แต่พอเดินมาถึงประตูบ้าน จู่ๆตรงหน้าก็พราบเลอขึ้นมา แล้วก็มีบางอย่างบินแหวกอากาศร้องกาบกาบพุ่งเข้าใส่หน้าเธอทันที สนอมอเอ๋อยกมือขึ้นคว้าโดยสัญชาตญาณหืมสนอมอเอ๋อยกเจ้าตัวในมือขึ้นดู หัวเรียวเล็กปากแหลมขนละเอียดกว่าไก่บ้านชัดเจน นี่มันไก่ป่านี่นา ถ้าจะบอกว่าไก่บ้านของใครหลุดมาแล้วพลัดหลงเข้ามาถึงบ้านเธอ สนอมอเอ๋อก็พอเข้าใจได้อยู่ แต่ถ้าจะบอกว่าไก่ป่าเดินเข้ามาถึงบ้านเธอเองเฉยๆ นั่นมันก็คงต้องถึงขั้นฟ้าดลใจรู้ว่าเธออยากกินเนื้อ เลยประทานอาหารเย็นมาให้ถึงมือ พาเธอกับพ่อทะลุมิติมายังโลกนี้ไม่พอ ยังส่งกับข้าวมาให้ถึงที่อีก แบบนี้พ่อของเธอจะใช่ลูกชายแท้ๆของสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้าพ่อเธอเป็นลูกของสวรรค์ งั้นเสด็จอาของเธอก็ต้องเป็นเหมือนกันสิ ก็ทั้งสองเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดแท้ๆ สวรรค์จะลำเอียงได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นเสด็จอาของเธอตอนนี้จะไปอยู่ที่ไหนนะ เสียงครางแผ่วเบาเหมือนจะขาดใจของไก่ป่าตัวนั้น เรียกสติของสนอม่อเอ๋อกลับมา ไก่ในมือถูกเธอบีบคอไว้แน่นดวงตาเล็กเท่าเมล็ดถั่วเขียวเบิกกว้าง กระพือปีกอ่อนแรงพร้อมส่งเสียงวีดเบาๆ เธอสังเกตเห็นเชือกเส้นหนึ่งพันอยู่ที่ปีกมัน เลยจัดการมัดมันไว้เรียบร้อยในไม่กี่วินาที ทันทีที่เธอก้าวออกจากประตูพร้อมไก่ในมือ ก็ชนเข้ากับหนุ่มร่างผอมผิวคล้ำคนหนึ่งพอดี ชายหนุ่มเผยรอยยิ้มกว้างฟันขาวสว่างสะท้อนแดด ม่อเอ๋อ น้องสาว ไว้ใช้ได้เลยนะไก่นี่ดูเอาเรื่องเลย ดิ้นไม่หยุดฉันโดนมันจิกไปหลายทีแน่สนอม่อเอ๋อที่เดิมทียังสงสัยว่าชายคนนี้เป็นใคร พอฟังเขาพูดและมองหน้าชัดๆอีกครั้ง ถึงกับนึกออก คนคนนี้คือเจ้าเจิ้งหยาง ลูกชายคนโตของคุณป้าหกลู่ซินอินของเธอเองนั่นแหละ ญาติเจ้ากำมาเยือนถึงหน้าบ้านพร้อมไก่ป่า วันนี้คงไม่ใช่วันธรรมดาแน่ๆสนอเหล่าเจ็ดสนอเศร้าหยวน เป็นน้องสุดท้องของบ้านข้างหน้ายังมีพี่ชายพี่สาวอีก6คน ได้แก่พี่ใหญ่สนอเซิงลี่ พี่รองสนอหอยงจาวิน พี่สามสนอหงปิง พี่สี่สนอเซี่ยงหงส่วนพี่ห้าซึ่งเดิมควรจะมีอีกคนว่ากันว่าเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังวัยรุ่น พี่น้องทั้ง5คนแรกนี้ล้วนเกิดจากภรรยาคนแรกของพ่อเฒ่าสนอ ส่วนแม่แท้ๆของสนอเศร้าหยวนมีลูก2คนคือ พี่สาวคนที่6สนออินอินและสนอเศร้าหยวน สนออินอินอายุมากกว่าสนอเศร้าหยวนถึง6ปี แต่งงานตั้งแต่พ่อเฒ่ายังมีชีวิตอยู่ โดยแต่งไปอยู่หมู่บ้านบ้านเกิดของแม่ตัวเอง ชื่อว่าหมู่บ้านเปอาซานเอ้า ถึงแม้จะอยู่ในเขตปกครองของสหกรณ์ประชาชนหลิวเฉียวเหมือนกัน แต่ก็เป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาลึก เดินทางเข้าออกลำบากมาก ดังนั้นถึงแม้สนออินอินจะเป็นห่วงน้องชายที่เกิดจากแม่เดียวกัน แต่ด้วยข้อจำกัดทางการเดินทางทำให้ทั้งปีจะได้กลับมาหาสนอเศร้าหยวนสักครั้งก็ช่วงตรุษจีนเท่านั้น สนอม่อเอ๋อมองเลยไปทางด้านหลังของเจ้าเจิ้งหยาง ก็เห็นหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งผิวคล้ำทรงผมมัดรวบเรียบร้อยนั่นคือสนออินอิน ข้างกายนางยังมีชายหนุ่มผิวคล้ำผอมแห้งดูอ่อนวัยกว่าเจ้าเจิ้งหยางยืนอยู่ด้วย นั่นคือบุตรชายคนที่สองของสนออินอิน ชื่อเจ้าเจิ้งหุย ตามปกติแล้วสนออินอินยังมีลูกสาวอีกคน ชื่อเจ้าถิงถิงอายุราว 14-15 ปี ทุกปีตอนตรุษจีนจะตามพี่ชายมาด้วยเสมอ แต่ปีนี้กลับไม่เห็นตัวเลย สนออินอินกำลังพูดกับสนอเศร้าหยวนด้วยน้ำเสียงปนสะอื้น ข้าได้ยินมาว่าพี่สามสะใภ้แย่งเอาเสบียงจากบ้านเจ้าจนหม้อเอ๋อถึงกับเป็นลมหมดสติ เจ้ายังบอกว่าในบ้านไม่มีข้าวสารจะกิน ทำไมถึงไม่ให้ใครมาบอกข้าสักคำ นางรู้ดีว่าน้องชายคนนี้เป็นคนซื่อ พี่ชายพี่สาวคนก่อนๆก็เอาแต่รังแกเขามาตลอด นึกย้อนกลับไปถึงช่วง3 ปีที่ทุกคนต่างงอดอยากปากแห้ง ยังพอประคองกันผ่านไปได้ แต่พอมาถึงปีที่ดีขึ้นแบบนี้กลับกลายเป็นว่าน้องชายกับหลานสาวคือบอดตายคาบ้านตัวเอง พอคิดได้แบบนั้นน้ำตาของสนออินอินก็ไหลพรากออกมาโดยไม่รู้ตัว เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้ว ข้าวสารที่ถูกแย่งไปก็เอาคืนมาได้แล้ว เงินจาก3ห้องบ้านก่ออิฐมุงกระเบื้องที่พวกเขายึดไป ฉันก็ทวงกลับมาได้เหมือนกันนี่ไงตอนนี้ฉันก็กำลังสร้างบ้านใหม่อยู่พอดี สนอเศร้าหยวนพูดปลอบใจพี่สาว พี่วางใจเถอะตอนที่ม่อเอ๋อหิวจนเป็นลมล้มไปกลางทุ่ง ฉันทั้งคืนไม่ได้นอนคิดทั้งคืนจนคิดได้ว่าต่อให้ไม่เพื่อตัวเองก็ต้องเพื่อลูกสาวบ้างละจากนี้ฉันจะลุกขึ้นสู้ให้ได้แน่ สนออินอินที่กำลังเช็ดน้ำตา เหลือบมองไปยังไซต์งานที่อยู่ข้างๆซึ่งกำลังคึกคักเต็มไปด้วยแรงงาน พลันถามด้วยความประหลาดใจ นี่ บ้านใหม่ที่กำลังสร้างนี่คือของบ้านเธอจริงๆเหรอ ตอนแรกเธอเดินเข้ามาก็เห็นแล้วแต่ยังคิดว่าเป็นบ้านใครสักคนที่มาเลือกสร้างตรงข้างบ้านน้องชาย ไม่คิดเลยว่าบ้านใหม่นี่จะเป็นของสนอเศร้าหยวนจริงๆ น้ำตาที่ไหลพรากอยู่เมื่อครู่หยุดสนิทในพริบตา นี่มันไม่เหมือนกับที่เธอได้ยินมาเลย แต่พอคิดตามเธอก็เข้าใจทันที บ้านของเธออยู่ลึกในภูเขา ข่าวสารจากภายนอกแทบจะไม่ได้รับเลย พวกชาวบ้านในหมู่บ้านเปอาซานเอาแทบไม่มีใครออกไปไหน จึงไม่แปลกที่ข่าวคราวจะล่าช้า อย่างเรื่องข้าวสารของบ้านน้องชายที่โดนแย่งไป จริงๆเกิดขึ้นตั้งแต่2 เดือนก่อนแต่เธอเพิ่งมาได้ยินเมื่อวันนี้เอง จากปากของสะใภ้สาวบ้านหนึ่งที่เพิ่งลงจากเขามาเยี่ยมญาติ2 เดือนผ่านไปอะไรก็อาจเปลี่ยนได้ทั้งนั้น แม้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะน่าตกใจเกินไปหน่อยก็ตาม ตอนฟังข่าวบอกว่ากือบอดตาย แต่พออามาถึงกลับเจอว่ากำลังสร้างบ้านใหม่อย่างคึกคัก หัวใจของสนออินอินก็พลิกขึ้นลงเหมือนรถไฟเหาะ แต่ไม่นานเธอก็รีบปาดน้ำตาและพูดด้วยรอยยิ้ม สร้างบ้านใหม่นี่มันเรื่องมงคล จะมาร้องห่มร้องไห้ไม่ได้เด็ดขาด น้องชายถ้าจะสร้างบ้านทำไมไม่ส่งข่าวไปบอกพี่ล่ะ อย่างน้อยก็ให้พี่เขยกับหลานชายมาช่วยกันหน่อย โชคดีนะที่วันนี้พวกเรามาเองเดี๋ยวให้เจิ้งหยางกับเจิ้งหุยช่วยงาน ส่วนพี่จะไปช่วยม่อเอ๋อทำกับข้าว สนอเศร้าหยวนยิ้ม เรื่องมันยุ่งหลายอย่างเลยลืมไปแล้วอีกอย่างเส้นทางจากบ้านพี่มานี่ก็ไม่สะดวกเลย ที่จริงแล้ว เขามีความทรงจำของสนอเศร้าหยวนอยู่ก็จริง แต่เพราะเขาไม่ใช่สนอเศร้าหยวนจริงๆ เขาเลยไม่ได้คิดถึงพี่สาวคนนี้เลย อย่างไรก็ตามจากความทรงจำของสนอเศร้าหยวนเขาก็รู้ดีว่าสนออินอินคนนี้เป็นพี่สาวแท้ๆที่ดีกับเขาจริงๆ โดยเฉพาะหลังภรรยาเขาเสียแม้สนออินอินจะไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมบ่อยๆ แต่ทุกครั้งที่กลับมาก็มักจะขนของมากมายมาให้ช่วยเหลือเขาและลูกสาวไม่น้อย สนออินอินเหลือบมองน้องชาย เจ้าดูเหมือนจะไม่เหมือนเดิมเลยนะ ตอนนี้ลุกขึ้นมาได้ก็ดีแล้วล่ะ แต่พวกเราเป็นพี่น้องแท้ๆมีอะไรต้องให้ช่วยเจ้าพูดกับคนอื่นไม่ถนัดไม่เป็นไร แต่กับพี่เจ้าเองยังจะพูดไม่ออกอีกเหรอ สนอเศร้าหยวนคิดในใจว่าเขาน่ะเหรอจะพูดไม่ออก ตอนอยู่ต่อหน้าฮ่องเต้ยังกล้าเปิดปากด้วยซ้ำ เพราะเขามีความทรงจำของสนอเศร้าหยวนอยู่แล้ว จึงไม่ได้รู้สึกห่างเหินกับสนออินอินเลย กลับรู้สึกคุ้นเคยเสียด้วยซ้ำไหนจะเคยชินกับการสนทนากับพี่ชายอยู่ก่อนแล้ว เปลี่ยนมาเป็นพี่สาวก็ไม่เห็นต้องเกรงใจอะไร เขาจึงพูดหน้าตาเฉยกับหลานชายสองคนว่า งั้นก็ได้เจิ้งหยางเจิ้งหุยมาช่วยกันทำงานได้แล้ว สองหนุ่มที่เพิ่งลงจากเขาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เดินทางไกลละมาโดยยังไม่ได้กินน้ำสักอึกถึงกับ พูดตามตรง ยุคนี้คนที่อยู่ในหุบเขาลึกบางครั้งกลับใช้ชีวิตดีกว่าคนนอก เพราะอาศัยทรัพยากรจากป่าเขาโดยตรง ทั้งไก่ป่ากระต่ายป่าก็มีให้ล่าเยอะกว่า หมู่บ้านเปอาซานอ้าวแม้มีบ้านเรือนไม่มาก แต่คนในหมู่บ้านก็สามัคคีกันดี แถมแต่ก่อนในหมู่บ้านเคยมีพรานเก่าผู้เชี่ยวชาญ เขาก็ไม่ห่วงวิชาเด็กๆหลายคนในหมู่บ้านจึงได้เรียนรู้กันตามมหาสัตว์ป่าและดักกับดักมาพอสมควรเลยทีเดียว เจ้าเจิ้งหยางกับเจิ้งหุยก็พอมีฝีมืออยู่บ้าง พอดี2-3 วันก่อนจับไก่ป่าได้มา2 ตัว พอสนออินอินได้ยินข่าวว่าน้องชายของเธอคือบอดตายก็รีบสั่งให้ลูกชายแบกไก่ป่า2 ตัวนั้นมาด้วยทันที นอกจากไก่ป่าแล้วพวกเขายังหอบข้าวสารและผักแห้งติดหลังมาด้วยไม่น้อย สนอม่อเอ๋อรู้สึกว่าแบบนี้ก็แทบไม่ต่างจากฟ้าประทานอาหารมาให้เธอโดยตรงแล้วจริงๆ สนออินอินเป็นคนทำงานคล่องแคล่ว วางตัวตรงไปตรงมาระหว่างที่ช่วยกันกับสนอม่อเอ๋อเตรียมอาหาร เธอก็สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นช่วงที่ผ่านมาอย่างละเอียด พอได้รู้ว่าเรื่องแย่งข้าวสารเป็นฝีมือของเถียนฟางที่คอยปลุกปั่นอยู่เบื้องหลัง ไหนจะยังไม่อายถึงขั้นลากหลานชายจากบ้านแม่มาเพื่อหวังฮุบสมบัติน้องชายตัวเอง สนออินอินกอดไม่ได้ที่จะถุยเสียงดัง เผย ฉันรู้อยู่แล้วละว่าแม่นั่นน่ะ ปากหวานแต่ใจร้ายต่อหน้าทำเป็นพูดดีเหมือนนางเอกมิ้ว ลับหลังนี่ร้ายลึกใช่เล่นตอนที่ฉันกำลังมองหาผู้ชายแต่งงานด้วยน่ะ แม่นั่นก็คิดจะยื่นมือเข้ามายุ่ง ก็เพราะเห็นแม่ฉันตายแล้วพ่อก็แก่จนหลงหลงลืมลืมไม่มีใครคอยหนุนหลังไม่ใช่หรือไงล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะพวกพี่ชายพี่สะใภ้จ้องจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานของเธอ สนออินอินก็คงไม่ต้องไปวอนขอให้แม่สามีช่วยเป็นธุระ แล้วรีบแต่งเข้าไปอยู่ที่เปยอซานอาแบบนั้น แต่สิ่งที่ทำให้สนออินอินตกใจที่สุดจริงๆก็คือ น้องชายของเธออย่างสนอเหล่าฉีกลายเป็นคนงานโรงอิฐของสหกรณ์ชุมชนไปแล้ว เธอหั่นคอไก่ป่าลงทีเดียวจนขาดกดคอไก่ให้เลือดไหลลงในถ้วยพูดเสียงงุนงงว่า อะไรนะ แกบอกว่าเสี่ยวฉีไม่ใช่แค่ได้เข้าโรงอิฐแต่ไม่ได้ไปเป็นพวกแบกอิฐนะ ไปทำงานในฝ่ายประชาสัมพันธ์ เขียนหนังสือวาดภาพอะไรแบบนั้นเหรอสนออินอินเลิกคิ้วถามต่อทันทีพ่อเธอเขียนหนังสือวาดภาพเป็นด้วยเหรอสนอม่อเอ๋อรับไก่จากมืออีกฝ่าย แล้วโยนลงในอ่างน้ำร้อนที่เตรียมไว้อย่างใจเย็น พ่อหนูเขียนได้วาดได้ตอนแม่ยังอยู่ก็สอนพ่อทุกวันนั่นแหละ แต่ก่อนอยู่แต่ในหมู่บ้านก็เลยไม่มีโอกาสได้แสดงฝีมือพอคราวนี้พอดีฝ่ายประชาสัมพันธ์เขาขาดคนพ่อเลยได้โอกาสเข้าไปพอดี สนออินอินตกใจอยู่พักหนึ่งแล้วก็หัวเราะออกมาทั้งน้ำตา งั้นแปลว่าตอนนี้พ่อเธอกลายเป็นคนงานแล้วใช่ไหม โอ้ยยอน้องเจ็ดของฉันนี่ถึงเวลาได้ลืมตาอ้าปากบ้างแล้ว ตอนก่อนเขาลำบากแค่ไหนกันนะหลังแม่แท้ๆของเราตายพ่อแท้ๆก็ชักจะเพี้ยนเพี้ยนวันวันน้องชายฉันต้องแบกขวานขึ้นเขาไปฟืนมาทั้งวันให้พวกพี่ชายใช้เพราะดีที่วันนั้นช่วยแม่ของเธอไว้ได้ ถึงพอมีครอบครัวกับเขาบ้างตอนสองคนนั้นแต่งงานกันแม้แต่ชามดีมาดีสักใบยังไม่มีเลย พูดไปก็หัวเราะไปแต่สักพักน้ำตาก็เอ่อขึ้นในหางตาอีกครั้ง สนออินอินยกแขนเสื้อขึ้นเช็ด ปาดน้ำตาแล้วพ่นลอมาหายใจหนักใจหนัก พูดถึงเรื่องเก่าไปก็เท่านั้นนี่มันเรื่องดีนี่นาจากนี้ไปชีวิตของพวกเธอสองพ่อลูกจะได้ดีขึ้นเสียที เมื่อได้ข่าวว่าน้องชายแท้ๆของตนแทบไม่มีข้าวกินสนออินอินก็ร้อนใจแทบขาดใจ เย็นวันก่อนเพิ่งได้ยินข่าวก็รีบเก็บของกลางดึกเช้ามืดก็พาลูกชายสองคนเดินทางลงเขาทันที นี่คือน้องชายเพียงคนเดียวของนางนะ ที่เหลือพวกอกตัญญูนั่นอย่าเอามานับรวมเลยจะดีกว่า การที่สนออินอินมาช่วยงานทำให้สนอม่อเอ๋อเบาแรงไปมาก แล้วพอคุณนายเฉินกับพี่สะใภ้ซินเมยก็มาสมทบ งานในครัวที่ดูจะลำบากก็กลายเป็นเบาสบาย แบ่งหน้าที่กันทำทุกอย่างคล่องตัว ในขณะเดียวกันกลิ่นหอมของเนื้อย่างจากครัวก็ลอยฟุ้งไปทั่ว แม้แต่คนที่กำลังทำงานอยู่ก็พากันหันมาสูดกลิ่นอย่างอดใจไม่ไหว กลิ่นนี้เข้มข้นยิ่งกว่าตอนทำกระต่ายย่างเสียอีก เจ้าเจิ้งหยางทำงานไปก็หัวเราะไป ไก่ป่าย่างนี่หอมกว่าที่แม่ผมเคยทำอีก หอมจนแมลงหิวในท้องผอมมาจากปีนออกมาแล้ว เจิ้งเจียหมินที่คุยกับใครก็ได้ หันไปถามทันทีด้วยตาวาววับ พี่เจิ้งหยางนี่พวกพี่ทำไก่ป่ากันเหรอ เจ้าเจิ้งฮุยรีบเสริม ใช่สิไก่ป่าแท้แท้ผมกับพี่ไปจับจากป่ามาเองตัวหนึ่งยังดุจะตายจิกผมตั้งหลายทีแต่ว่าเนื้อไก่ป่านี่มันหอมจริงๆนะหอมกว่ากระต่ายอีกแน่นอน เจิ้งเจียหมินชูนิ้วโป้งทันควัน พี่เจิ้งฮุยฟังจากที่พี่พูดนี่แสดงว่ากินพวกไก่ป่ากระต่ายป่ามาไม่น้อยเลยใช่ไหมเนี่ย เขายักคิ้วยิ้มกว้างแสดงความอิจฉาออกมาตรงมาตรง เจ้าเจิ้งฮุยตอบพร้อมหัวเราะ พวกผมอยู่ในหุบเขาห่างไกลผู้คนถึงจะขาดแคลนอย่างอื่นแต่สัตว์ป่ามีเยอะมากไม่ใช่แค่ไก่ป่ากับกระต่ายนะพวกหมาป่ากับหมูป่าก็มีเหมือนกัน บางครั้งหมู่บ้านเราก็จัดเอากลากันทั้งหมู่บ้าน ได้อะไรมาก็แบ่งกันกินเดือนหนึ่งก็ได้กินเนื้อ 2-3 ครั้งอยู่ แน่นอนบางทีก็ได้มากกว่านั้นแต่เรื่องแบบนี้จะพูดมากไปก็ไม่ดี อยู่ในเขานี่ดีจริงดีจริง เจิ้งเจียหมินตาแทบลุกวาวบ้านเขาถึงจะฐานะดีมีพ่อแม่กับพี่น้องหลายคนเป็นกรรมกรในเมือง แต่ทุกวันนี้แค่จะซื้อเนื้อกินยังยากเหลือเกิน คูปองเนื้อคนละไม่กี่ขีด จะรวมกันซื้อกินสักครั้งยังนับนิ้วได้เลย พอได้รู้จักพี่น้องตระกูลเจ้าเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมสนอม่อเอ๋อถึงจับกระต่ายได้เก่งนัก ที่แท้ก็เป็นสายเลือดนักล่ากันทั้งบ้านนั่นเอง ต่อให้แค่เรียนรู้นิดหน่อยก็คงพอแล้วล่ะ ในขณะที่ทุกคนต่างทึ่งกับเนื้อย่าง กลุ่มหลานชายของสนอเท่าหล่อก็เป็นกลุ่มที่ดีใจที่สุด เพราะพวกเขาเคยได้ยินข่าวลือมานานนะว่าสนอเหล่าชีเลี้ยงแขกดี อาหารแต่ละวันไม่ใช่แค่ข้าวเปล่า แต่มีทั้งไข่ผักและเนื้อกระต่าย ใครจะไปรู้ว่าวันแรกที่มาทำงานก็ดวงดีจนได้เจอเมนูไก่ป่าเลย โดยเฉพาะคนที่แอบหวังมาเพื่อข้าวปลาอาหารแต่แรก ถึงขั้นยิ้มจนปากแทบฉีกไปถึงหู กลิ่นหอมที่ลอยมาเหมือนปลุกพลังงานให้คนทำงานทุกคน ทั้งยกไม้แบกของเทดินต่างก็เร่งมือกันอย่างขยันขันแข็ง คิดแค่ว่าอีกเดี๋ยวจะได้กินข้าวต้มไก่แล้ว ก็ฮึดสู้สุดตัวสนอเศร้าหยวนยืนอยู่ข้างๆสั่งงานพลางแอบหัวเราะในใจ ถ้าแรงงานทำได้เร็วแบบนี้ มีหวังบ้านเขาจะสร้างเสร็จก่อนกำหนดไป3 วันแน่ๆ จริงสินะก่อนจะรบก็ต้องมีเสบียงพร้อมก่อน เขาแอบยิ้มกับคำสอนที่เคยได้ยินมา แล้วในขณะที่ทุกคนกำลังทำงานกันอย่างเมามัน เสียงหวานใสก็ดังมาจากครัว กินข้าวได้แล้วค่ะ แค่ได้ยินก็ราวกับมีเวทมนต์สะกดพวกคนที่ยังง่วนกับงานอยู่ก็แทบจะโยนเครื่องมือในมือทิ้ง แล้วพากันวิ่งกรูไปที่ครัวโดยไม่ได้นัดหมาย ใครไม่กระตือรือร้นเรื่องข้าวแสดงว่าความคิดมีปัญหาแล้วล่ะ บุกโลดดอดอสนออินอินกับลูกชายทั้งสองคนไม่ได้กลับไปในวันนั้น แต่พักอยู่ที่หมู่บ้านอย่างหลิวเลย บ้านของสนอม่อเอ๋อแน่นขนาดอยู่แล้ว จะให้อาศัยเพิ่มอีก3 คนก็คงลำบาก ถึงจะเป็นญาติแต่บ้านของเฒ่าสนอหลังใหญ่และหลังรองก็ยังพอมีพื้นที่ว่างให้แบ่งอยู่บ้าง ทว่าสนออินอินไม่อยากข้องแวะกับพี่ชายทั้งหลายที่นางรังเกียจ จึงพาลูกชายไปขออาศัยบ้านเพื่อนสมัยสาวสาวเสียเลย บ้านนั้นลูกๆยังไม่ได้แต่งงานมีพื้นที่เหลือเฟืออีกทั้งสนออินอินยังเอามันเทศแห้งกับผักตากแดดจากบ้านตัวเองติดมือมาด้วย อีกทั้งบอกไว้ชัดเจนว่าแค่ขอพักไม่กี่วัน ไม่ต้องออกค่าอาหารทำให้เจ้าบ้านยินดีต้อนรับอย่างเต็มใจ แม้ในใจจะอดบ่นไม่ได้ว่าพี่น้องที่เกิดคนละแม่ก็คงเป็นแบบนี้สินะ ดูท่าสนออินอินกับสนอเศร้าหยวนคงยิ่งห่างเหินจากพี่น้องคนอื่นไปเรื่อยๆ การที่แม่ลูกตระกูลเจ้ามาช่วยงานทำให้การก่อสร้างบ้านคืบหน้าอย่างชัดเจน พอเข้าสู่ต้นเดือนกันยายนคานไม้ก็ติดตั้งเสร็จหลังคาก็ปูเรียบร้อยบ้านใหม่ที่สร้างจากอิฐเขียวและกระเบื้องดินเผาก็เสร็จสมบูรณ์ ระหว่างนั้นสนอเศร้าหยวนยังอุตส่าห์เดินทางไปถึงที่ว่าการตำบลเพื่อขอให้สหายเกาอย่างสวีเว่ยกาวอช่วยจัดซื้อกระจกมาติดหน้าต่างในบ้านใหม่ทำเอาชาวบ้านถึงกับตะลึง แต่สิ่งที่ทำให้คนทั้งหมู่บ้านตื่นตะลึงยิ่งกว่าคือห้องน้ำหลังบ้าน เขาก่อผนังห้องด้วยอิฐเขียวใช้ปูนซีเมนต์วางท่อส่งของเสียไปยังบ่อเก็บที่ฝังไว้ในดินด้านหลัง ซึ่งก็สร้างด้วยอิฐและซีเมนต์เช่นกัน ฟู่หมิงเจ๋อที่เป็นคนอธิบายให้ฟัง บอกว่าบ่อนี้สามารถนำไปหมักทำปุ๋ยธรรมชาติได้ บรรดาชาวนาผู้ช่ำชองได้ฟังก็พากันอุทานด้วยความแปลกใจ บ้างก็ชมบ้างก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะ work จริงหรือไม่ แต่ทุกคนต่างก็ยอมรับว่าสิ่งที่บ้านสนอเศร้าหยวนทำนี้ล้ำหน้ากว่าชาวบ้านไปไกลทีเดียว แม้ห้องน้ำหลังบ้านจะดูเป็นแค่ห้องเล็กๆ แต่ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างกลับสูงใช่เล่น ทว่าพอคิดว่าต่อจากนี้ไม่ว่าจะอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำก็สะดวกขึ้นกว่าเดิมมาก ทุกคนที่เห็นต่างก็รู้สึกอิจฉาไม่ได้ เมื่อบ้านสร้างเสร็จขั้นต่อไปก็คือปล่อยให้บ้านแห้งตัวสักระยะ แล้วค่อยๆจัดหาข้าวของเครื่องใช้มาตกแต่งให้ครบถ้วน ทางด้านสนออินอินและลูกชายเมื่อเห็นว่าทุกอย่างลุล่วงแล้วก็เอ่ยว่าจะขอกลับบ้านเสียที เดิมทีตอนออกจากบ้านพวกเขาก็เตรียมใจเผื่อไว้แล้วว่าฝั่งนี้อาจมีปัญหาให้ช่วย จึงได้บอกคนในบ้านไว้ว่าจะขอกลับช้าสักหน่อย แต่ไม่คิดว่าเรื่องที่ต้องมาช่วยจะเป็นการสร้างบ้านทั้งหลัง แถมยังอยู่ยาวถึง10 กว่าวันคาดว่าทางบ้านคงเป็นห่วงกันมากแล้ว ตลอด10 กว่าวันที่ได้อยู่ร่วมกัน สนอม่อเอ๋อรู้สึกชอบใจในความคล่องแคล่วและนิสัยตรงไปตรงมาของสนออินอินมาก เช่นเดียวกับเจ้าเจิ้งหยางและเจ้าเจิ้งฮุ่ยที่เป็นคนอัธยาศัยดี อ่อนโยนและจริงใจ เธอจึงปรึกษากับสนอเศร้าหยวนและตกลงกันว่าจะรั้งพวกเขาไว้อีกสักวัน จัดมื้ออาหารร่วมกันอย่างอบอุ่น เพื่อเป็นการกล่าวขอบคุณและฉลองความสำเร็จในการสร้างบ้านใหม่ไปพร้อมกัน ตามธรรมเนียมของพื้นที่นี้จริงๆแล้ววันขึ้นโครงหลังคาควรจะมีการเลี้ยงฉลองด้วยการตั้งโต๊ะเลี้ยงแขก แต่ด้วยกระแสนิยมในปัจจุบันที่ส่งเสริมความประหยัดมัธยัสถ์การจัดงานเลี้ยงใหญ่โตอาจกลายเป็นเรื่องให้คนอื่นนินทาหรือเพ่งเล็งเอาได้ ดังนั้นการชวนเฉพาะคนที่มาช่วยสร้างบ้านให้นั่งกินข้าวร่วมกัน จึงถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตและไม่เป็นที่ครหาแต่อย่างใด วันรุ่งขึ้นก็ไม่เสียหายอะไรนัก ว่าแล้วเช้าวันถัดมาเฉินอินอินก็ให้ลูกชายสองคนขึ้นเขา ส่วนตัวเองก็ไปตลาดกับสนอม่อเอ๋อ วันนี้ตรงกับวันเปิดตลาดที่ตลาดมืด ทั้งสองคนจึงได้ซื้อเต้าหู้สดเต้าหู้แผ่นแห้งที่ชาวบ้านทำเอง และได้ปลาดุกโคลนมาหนึ่งตะกร้าเล็ก เฉินอินอินพูดอย่างร่าเริงว่า ถึงลูกชายป้าจะขึ้นเขาแล้วไม่ได้อะไรติดมือกลับมา อย่างน้อยเราก็มีปลาดุกนี่แหละเป็นกับข้าววดีวดีหนึ่งจาน สนอม่อเอ๋อพยักหน้าปลาดุกตุ๋นเต้าหู้หนึ่งหม้อเต้าหู้แผ่นแห้งม้วนผักอีกจานสองเมนูแล้ว หลังออกจากตลาดพวกเธอก็ไปยังเขตพักของโรงงานทอผ้าเพื่อแวะบ้านพี่เฉียว พอเปิดประตูเข้าไปก็ได้กลิ่นหอมฉุยของซาลาเปาอบโชยออกมาต้อนรับ สนอม่อเอ๋อรีบพูดว่า พี่เฉียวขอซาลาเปาสี่ลูกก่อนค่ะสองไส้หมูต้นหอมสองไส้ผักกินที่นี่เลยนะคะ พี่เฉียวยิ้มรับและไม่นานก็ยกซาลาเปาสี่ลูกมาในกระบอกเคลือบ พร้อมถามขึ้นว่า พักนี้ไม่เห็นฟู่จือชิงเลยนะไม่ได้มาด้วยเหรอ เพราะก่อนหน้านี้เคยเห็นฟู่หมิงเจ๋อกับสนอม่อเอ๋อคุยกัน พี่เฉียวก็พอจะดูออกว่าฟู่หมิงเจ๋อเป็นคนเงียบขรึม ไม่ค่อยพูดกับใครง่ายๆเลยเดาว่าทั้งสองคงสนิทกันอยู่บ้าง สนอม่อเอ๋อจึงตอบ ช่วงนี้เขายุ่งนะคะทั้งช่วยบ้านฉันสร้างบ้านแถมที่จุดพักของพวกนักศึกษาก็เหมือนจะมีโครงการทดลองหมักปุ๋ยอะไรสักอย่างด้วย ดูเหมือนจะได้แรงบันดาลใจจากห้องน้ำที่บ้านเธอนั่นเอง จริงๆทางจุดพักของพวกนักศึกษาก็เคยคิดอยากจะสร้างห้องน้ำแบบเดียวกัน แต่ว่า คนเยอะจะทำแค่ห้องเล็กๆแบบบ้านเธอก็ไม่พออีกทั้งถึงจะมีคนเยอะแต่กลับไม่มีใครเต็มใจจะลงเงินมากนัก โดยเฉพาะกับโครงการที่ดูเหมือนไม่จำเป็นขนาดนั้น สุดท้ายเลยยกเลิก ไม่รู้พวกเขาไปตกลงกันยังไงกลับกลายเป็นจะทำบ่อหมักปุ๋ยขึ้นมาแทน หวังว่าจะช่วยเพิ่มผลผลิตข้าวในฤดูกาลหน้า และเป็นการแสดงบทบาทของเยาวชนผู้มีความรู้ต่อการพัฒนาสังคมนิยมอย่างแท้จริง ชาวบ้านในหมู่บ้านโดยเฉพาะพวกที่เป็นเกษตรกรหัวเก่า อาจจะยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นัก แต่จางจื้อเฉียงหัวหน้าจุดพักของเหล่าปัญญาชนกลับมีความกระตือรือร้นสูงมาก เขาพูดจนปากแห้งปากพองเพื่อขออนุมัติเงินทุนจากหัวหน้าหน่วย และยังรวบรวมกำลังจากเพื่อนนักศึกษาที่มีทั้งแรงและทรัพย์ จนสุดท้ายก็ผลักดันโครงการนี้ให้เดินหน้าได้จริง จนฟู่หมิงเจ๋อเพิ่งเสร็จจากช่วยบ้านเธอสร้างบ้าน ก็ต้องไปลุยต่อกับภารกิจที่จุดพักของนักศึกษาทันที พอเฉียวเจ๊ฟังคำอธิบายจากสนอม่อเอ๋อก็ยิ้มแล้วพูดว่า ฟูจือชิงนี่เป็นคนขยันเอาการนะสนอม่อเอ๋อเลยถามว่าพี่เฉียวสนิทกับฟูจือชิงเหรอคะจริงๆตอนที่เธอเจอเขาครั้งแรกที่นี่ก็รู้สึกแปลกใจอยู่แล้วฟู่หมิงเจ๋อดูจนๆแบบนั้นไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกที่ค้าขายตลาดมืดอย่างพี่เฉียวหรือพี่เป๋าชายหนุ่มเครางามที่เธอเคยเห็น พี่เฉียวชะงักเล็กน้อยก่อนจะตอบอย่างคลุมเครือเขาเคยช่วยฉันไว้ตอนมีเงินหน่อยก็แวะมากินอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างนะสนอม่อเอ๋อเห็นพี่เฉียวไม่อยากพูดละเอียดก็ไม่เซาซีต่อ หลังจากพี่เฉียวเดินออกไปแล้วเฉินอินอินก็โน้มตัวลงกระซิบ ไส้ผักลูกละตั้ง50 สตางค์แน่แพงใช่ย่อยนะม่อเอ๋อลูกนี้หนูเถอนะเหลือไว้ค่อยเอากลับไปให้พ่อกินก็ได้ เธอเสียดายเกินกว่าจะกินของราคาแพงแบบนี้สนอม่อเอ๋อไม่พูดมากจับซาลาเปาใบหนึ่งแล้วยัดเข้าปากน้าสาว เดี๋ยวตอนกลับเราค่อยซื้อกลับไปอีกเอาไปฝากพ่อกับพี่ๆลูกพี่ลูกน้องด้วย จากนั้นเธอก็พูดต่อคุณน้าไม่ต้องห่วงเรื่องเงินพ่อหนูหรอกค่ะตอนนี้เขาทำงานที่โรงงานอิฐมีทั้งเงินเดือนทั้งเบี้ยเลี้ยงชีวิตเริ่มดีขึ้นแล้วหนูมั่นใจว่าต่อไปจะยิ่งดีขึ้นแน่นอนอีกอย่างพวกเราก็แค่กินของดีๆกันบ้างเป็นครั้งคราวไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรคุณน้าช่วยงานมาตั้งหลายวันหนูจะเลี้ยงแค่ซาลาเปายังไม่ได้เลยเหรอคะ เฉินอินอินที่กำลังเคี้ยวซาลาเปาอยู่นั้นได้แต่ยิ้มอย่างจนใจ จ้าจ้ากินก็ได้ซาลาเปานี่อร่อยจริงๆด้วยฉันนี่ชักเริ่มมีโชคดีจากพ่อหลานซะแล้วสิ ซาลาเปาใช้แป้งฟูเฉียงแป้งขัดขาวคุณภาพดีทำให้เนื้อแป้งนุ่มละเอียดและเหนียวนุ่มส่วนไส้ด้านในก็ปรุงรสได้ดีโดยเฉพาะซาลาเปาไส้หมูแค่กัดคำแรกน้ำซุปก็ไหลเยิ้มออกมาหอมจนอยากกลืนลิ้นตัวเองลงไปด้วยเลย จริงๆถ้าคิดตามราคาจริงแล้วซาลาเปาไส้ผักลูกละ50 สตางค์ไส้หมู80 สตางค์ก็ไม่ได้แพงอะไรเพราะไม่ต้องใช้คูปองอาหารด้วยซ้ำเพียงแต่ยุคนี้คนส่วนใหญ่ประหยัดจนเป็นนิสัยแล้วจะให้ควักเงิน1 หรือ 2 เหรียญมาซื้อซาลาเปา2 ลูกก็คงรู้สึกเสียดายอยู่ไม่น้อย พอกินเสร็จสนอม่อเอ๋อก็ซื้อซาลาเปาอีก10 ลูกกับเนื้อหมู2ชั่งใส่ลงในตะกร้าไม้ไผ่ที่พกมาด้วยแล้วก็วางของที่ซื้อจากตลาดมา QSHI อย่างเต้าหู้แผ่นฟองเต้าหู้และปลาดุกตัวเล็กๆทับไว้ด้านบน พี่เฉียวถ้าสะดวกอยากรบกวนให้ช่วยหาผ้าสำหรับทำผ้าห่มหน่อยค่ะบ้านหนูเพิ่งสร้างเสร็จอยากเย็บผ้าห่มใหม่สักผืน เฉียวเจ๊เหลือบมองเฉินอินอินอย่างระแวดระวังสนอม่อเอ๋อรีบอธิบาย นี่นะสาวหนูเองค่ะเป็นญาติกันแท้ๆไว้ใจได้แน่นอน เฉียวเจ๊ถึงพยักหน้าก็ได้ลองอีก10 วันหรือครึ่งเดือนค่อยแวะมาดูแล้วกันนะฉันไม่รับลูกค้าขาจรหรอกที่ยอมทำให้พวกเธอก็เพราะไอ้หมอนั่นพามาแล้วเห็นรู้จักกับฟู่จือชิงไม่งั้นฉันก็ไม่กล้ารับงานเสี่ยงแบบนี้หรอก เรื่องทำซาลาเปาแบ่งขายกับการจัดหาเสบียงหรือสินค้าเพื่อนำไปขายต่อมันต่างกันมากในสายตาเจ้าหน้าที่รัฐ สนอม่อเอ๋อยิ้มรับหนูเข้าใจค่ะขอบคุณพี่เฉียวมากนะคะหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินออกมาจากบ้านพี่เฉียวแต่พอเลี้ยวตรงหัวมุมถนนก็ถูกผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งโผล่พรวดออกมาดักไว้ ผู้หญิงคนนั้นตาเหลือกตาโพลงมองใครก็เหมือนกำลังกรอกตาใส่ชี้มาที่สนอม่อเอ๋อแล้วพุ่งมาจะคว้าตะกร้าหลังเธอ พวกเธอเพิ่งออกมาจากบ้านหลิวเฉียวใช่ไหมซื้อซาลาเปามาจากที่นั่นใช่ไหมบ้านนั้นมันค้าของผิดกฎหมายนะยังไม่ทันจะโดนของสนอม่อเอ๋อก็สะบัดข้อมือคว้าข้อแขนอีกฝ่ายไว้ทันทีผู้หญิงคนนั้นร้องเสียงหลง อาร์เจ็บเจ็บเจ็บปล่อยนะแกมันเด็กเหลือขอปล่อยมือเดี๋ยวนี้นะสนอม่อเอ๋อเตะเข้าไปตรงข้อพับเข่าของหญิงคนนั้นอย่างแม่นยำทำเอาอีกฝ่ายทรุดฮวบลงไปนั่งคุกเข่ากับพื้นก่อนที่เธอจะกล่าวด้วยเสียงเยือกเย็นว่า ฉันแค่เอาไข่ไปแลกซาลาเปากับพี่เฉียวเพื่อนกันแค่แลกของกินกันเองคุณนี่จะจุ้นจ้านเกินไปหน่อยหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่กับพื้นอยู่นานไม่สามารถลุกขึ้นได้เอาแต่ลูบเข่าตัวเองพร้อมทั้งครวญครางว่า ยายเด็กนี่แรงเยอะชะมัดทำฉันเจ็บไปหมดเลย ขนาดยืนยังจะยืนไม่ไหวแล้วนะแกมัน